ส่วนของจารึกไดกราฟิกหรือว่าจารึกยโสธราสมก็มีความชำรุดพอสมควรแต่ว่าส่วนท้ายของจารึกเนี่ยก็สามารถอ่านได้ชัดเจน
จารึกของยโสธราสมอ่ะมันก็เป็นจารึกของพวกสยามอ่ะเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้ว นั่นในส่วนโค้งส่วนเว้าหัวจิกมันก็ไล่ให้เราเห็นอยู่เนี่ย มันทำไมจะไม่ใช่มันก็จะแตกไปตาม สัดส่วนบังคับพิมพ์ของมันน่ะเนี่ย ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้อ่ะดูดีๆนะเห็นยัง ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันขนานกันอยู่ นะมันซ่อนตรงนี้อยู่ ในขณะเดียวกันน่ะมันก็ตีโค้งเห็นไหมมันมีตีโค้งออกไปนะ ตีโค้งหงายท้องอ่ะเนี่ยหงายท้องหงายท้อง เนี่ยหงายท้องอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมรอยจิกมันจะเข้าไปแล้วนะเนี่ยมันก็เข้าไปแล้วเนี่ย ขนานกันอยู่เห็นไหมเนี่ย ก็บอกแล้วมันเป็นอารยธรรมสยามนะ ยโสธรวรมันนั่นแหละคือกษัตริย์สยามไม่ใช่กษัตริย์เขมร
ส่วนท้ายของจารึกเนี่ยก็สามารถอ่านได้ชัดเจน
เออ ใครที่เป็นเจ้าของอ่ะอารยธรรมอ่ะมันต้องมีประเทศตอนนั้นกัมพูชามันมีประเทศปะล่ะ แล้วอักษรในตอนนั้นน่ะอย่างเนี้ยวันเนี้ยเราใช้อักษรไทยเนี่ยถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเราโดนจีนยึดไปอ่ะ แล้วเราจะไปบอกว่าไอ้ตัวอักษรเนี่ยมันเป็นอักษรของจีน มันก็ไม่ใช่มันเป็นตัวอักษรสยามถ้าอ่ะมึงรู้ได้ไงอ้าวก็พวกกูใช้อยู่คนสยามก็ใช้อยู่นั่นเป็นเพราะว่าเรามีความรู้ เราก็สามารถอธิบายได้สระอาสระอาสระแอสระอีสระอูอะไรว่าไป
ที่สำคัญนะครับจุดเด่นของอาณาจักรเมืองพระนครหรือว่าอาณาจักรเขมรโบราณเนี่ย
เมืองพระนครนะเขมรเขมรโบราณอ่ะมันออกเสียงพระไม่ได้มันออกเสียงเป็นเปรี้ยไม่งั้นมันก็ต้องตั้งชื่อเป็นอะไรเปรี้ยนั่นน่ะ เปรี้ยนครเปรี้ยนครอะไรว่าไปมันออกเสียงไม่ได้มันจะไปเป็นอารยธรรมเขมรได้ไง
คือเราสามารถแยกย่อยในการกำหนดอายุของอักษรเขมรโบราณได้
อ้าวไปแยกย่อยอักษรเขมรโบราณ
ครั้งละประมาณหนึ่ง
หาประเทศเขมรให้เจอก่อน อักษรเขมรโบราณไม่เคยมีอยู่จริงมันเป็นอักษรขอมเป็นอักษรพวกสยามนะสยามมีเมืองพันเมือง นะอักษรมอญน่ะมีแต่มอญไม่ใช่เป็นกษัตริย์ก็ไม่ไม่ได้ขึ้นปกครอง ก็ไม่มีอักษรมอญนะอักษรมอญมีแต่ว่ามันเป็นอักษร หนึ่งในอักษรของสยามประเทศนะ กัมพูชาไม่มีประเทศแล้วมันจะมีอักษรกัมพูชาได้อย่างไรและกัมพูชากับเขมรมันก็คนละพวกกันอักษรกัมพูชาเพิ่งประดิษฐ์เมื่อตอนรัชกาลที่สี่นะภิกษุชื่อปานนะเป็นคนประดิษฐ์โดยเอาอักษรขอมไปประดิษฐ์เป็นอักษรกัมพูชา แต่อักษรเขมรไม่เคยมีจริงในโลกนะผมบอกแค่นั้นนะเพราะเขมรไม่มีประเทศก็เหมือนกับสัญชาติอะ สัญชาติเขมรมันไม่มี แล้วมันจะมีตัวอักษรเขมรโบราณหรือเขมรปัจจุบันได้ยังไงอักษรที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกอักษรกัมพูชานะ แยกกันให้ออกแยกกัมพูชากับเขมรให้ออก
นะครับคือในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด และ สิบแปด นะครับซึ่งแต่ละช่วงช่วงระยะเวลาหนึ่งศตวรรษเนี่ย
เนี่ยแล้วไงอ่ะก็มันเป็นอักษรสยามทั้งนั้นไงเนี่ย เราจะไปบอกว่าไอ้ช่วงทุกมันก็จะไอ้นั่นไปแต่ดูให้มันเป็นอักษรสยามก่อนดีไหมอ่ะ มันมันก็เหมือนกับอักษรเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงของมันอย่างอย่างสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะใช้
ขณะนี้เป็นเวลายี่สิบสองนาฬิกา
ใช้คำว่าวิ ใช้คำว่าพิแทนแทนเป็นวิวิพิจารอย่างเงี้ยเขาจะเรียกคำว่าพิจารสยามพิจารอย่างเงี้ย แล้วต่อมาก็เปลี่ยนจากคำว่าพิเป็นวิ ก็คือเขาจะเรียกว่าสยามวิจารอะไรแบบเนี้ยซึ่งแปลกประหลาดไหม ก็ไม่แปลกมันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยของมันก็แล้วแต่เมื่อก่อนเราเขียน ตัวหนึ่ง สมมุติเราใช้ตัวอื่นน่ะสะกดแต่ปัจจุบันมันก็เปลี่ยนไปมันใช้ตัวใหม่สะกดมันก็เปลี่ยนไปตามยุคแต่ว่ามันไม่ใช่เหตุทำให้มันเป็นอักษรกัมพูชาหรืออักษรเขมรนะ เราก็ต้องไปดูเรื่องราวว่าใครเป็นกษัตริย์ใครปกครองอยู่ตอนนั้นต่างหากเรานะ เราถึงจะได้ข้อเท็จจริงในส่วนนั้น
ก็จะมีลักษณะทางอักขรวิธีเป็นตัวบอก แล้วก็สันฐานของตัวอักษรด้วย
เห็นไหมที่เขาบอกว่า มันใช้อักขระวิธีเป็นตัวบอกและสันฐานเป็นตัวบอก ศกอักษรสระบนอะไรพวกนี้เราก็เป็นการขยายไปเรื่อยขยายไปเรื่อยเฮ้ยแต่มันไม่ใช่อักษรสยามไง มันกลายเป็นอักษรเขมรน่ะ ขยายไปเพื่อ ผมถึงบอกว่าให้หากษัตริย์เขมรให้เจอสักตัวหนึ่งก่อน เออหาประเทศเขมรให้เจอก่อนแล้วถึงจะไปบอกว่ามันมีอักษรเขมรมีอักษรเขมรโบราณ กษัตริย์ที่ท่านบอกมาเนี่ยมันไม่มีกษัตริย์เขมรเลยไงมันเป็นกษัตริย์สยามหมด แล้วตัวอักษรที่ท่านบอกว่ามันเป็นตัวอักษรเขมรโบราณนั่นมันตัวอักษรขอมมันเป็นตัวอักษรพวกสยามหมดเขมรมาตรงไหนอ่ะ อยู่ๆมันก็ลอยเข้ามาแล้วก็อธิบายให้มันเป็นเขมรให้ได้อ่ะ ไล่กษัตริย์ไปให้ไปเป็นเขมรให้ได้อ่ะ ทั้งๆที่ชื่อกษัตริย์ก็เป็นสยามหมดเลย ตัวอักษรขอมก็กลายเป็นเขมรไปตอนไหนอ่ะมันเป็นอักษรราชการพวกสยามแล้วยกเลิกไปเราไม่ใช้
ในส่วนของจารึกพนมบันหนึ่งนะครับเป็นจารึกของพระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่ง
เออและยโสวรมันที่หนึ่งมันใช่กษัตริย์เขมรปะล่ะ
ในบริเวณปราสาทหินพนมบันแต่ว่าตัวปราสาทนี้ได้หายไปแล้วนะครับเหลือแต่เพียงส่วนที่เป็น
เนี่ย คนที่สร้างหินก้อนนี้อะนะ มันทิ้งร่องรอยให้เราปรากฏอยู่ว่ามันเป็นพวกสยาม เห็นไหมตุ้มมันอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่ไง นี่ไงตุ้มมันอยู่ตรงนี้ไง ถูกว่า เห็นยังเนี่ยตุ้มมันเลี้ยวอยู่ตรงนี้เนี่ย คนที่สร้างอ่ะถ้าสมมุติกษัตริย์เป็นคนสร้างก็นี่ก็คือกษัตริย์สยาม ยโสธรวรมันยโสธร มีไหมบ้านเราอ่ะก็มีจังหวัดยโสธรบ้านเราก็มี คุณเป็นคนที่ไหนอ๋อบ้านผมอยู่ยโสครับ เป็นเป็นมึงก็เป็นเขมรอย่างนั้นน่ะ มึงชื่อแบบกษัตริย์มึงโบราณเลยนะ เลอะเทอะแล้วนะ
คานรับทับหลังก็จะจารึกด้วยอักษรเขมรโบราณ
นั่นเห็นไหม มันจารึกมันก็เป็นอักษรสยามทำไมมันต้องไปเน้นว่าเขมรโบราณเขมรโบราณตายแล้ว นะไอเนี้ยมันมันมันที่เขาออกมาจากหินก้อนเมื่อกี้นี้ ทำฟิล์มกลับกลับดำออกมา ดูรอยตรงนี้สยามไหมอ่ะเนี่ย เห็นหัวจิกไหม เนี่ยเราเห็นหัวจิกไหมเนี่ย เนี่ยหัวจิกอยู่ตรงนี้เนี่ย ตายแล้วตายแล้วนะ เห็นยังพอดีเป๊ะเลย พอดีเป๊ะเลย นะอยู่ตรงนี้พอดีเป๊ะ แล้วก็ขึ้นไปดิเนี่ยพอดีเป๊ะไหม เออพอดีเป๊ะไหมอ่ะ ประมาณเนี้ยเออ ต้องดูหัวจิกมันอยู่ตรงไหน เข้าใจผมไหมเนี่ย ก่อนที่จะบันทึกเนี้ยไอเอกสารตัวนั้นมันเป็นของไทยอยู่แล้วไอหินก้อนนั้นน่ะ มันเป็นของสยามอยู่แล้วไง เออ
แรกนะครับก็คืออักษรที่เป็นเขมรโบราณสมัยพุทธศตวรรษ
เขมรมันมาจากไหนอะยโสไม่ไม่ใช่เขมรผมบอกแล้วยโสธระยโส ธร มันพวกสยามทั้งนั้นนะ
ที่สิบห้า ก็คืออยู่ในรัชกาลของพระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่ง
อืม
ก็สอดคล้องกับเรื่องราวที่ปรากฏในจารึก เพราะว่าในจารึกเนี่ยบอกปีศักราช แล้วก็บอกพระนามของพระเจ้ายโสวรมันด้วย
อืม
ในตัวจารึกเนี่ยเราจะเห็นอักขระวิธีนะครับก็คือในยุคนี้เนี่ยอักษรเขมรโบราณเนี่ยได้พัฒนาส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ของเขมรรุ่นต่อ
นี่อักษรเขมรใช่เหรอ นี่มันอักษรขอมพวกสยามคนละพวกกันนะ ไปเรียน
มาก็คือส่วนบนของอักษรที่เรียกว่าศพ แต่ว่าในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบห้าเนี่ยเวลาที่ต่อสระด้านบน จะตัดศพออก เพราะฉะนั้นสระอิสระอีเนี่ยก็จะเชื่อมกับตัวอักษรอย่างชัดเจน
แล้วเขมรมันมีสระอีสระอีไหมอ่ะ มันออกเสียงได้ทุกสระเราไหมสำเนียงทุกทุกคำไหมอ่ะ
จะไม่เหมือนกับสมัยต่อมาที่สระอิสระอีที่อยู่ข้างบนเนี่ยเมื่อต่อกับตัวอักษรเนี่ยก็จะลอยสูงขึ้น เพื่อที่จะรักษาศพของตัวอักษรไว้
อืม อืมจารึกอักษรขอม ในศรีจนาสะ
ก็เป็นจารึกหลักหนึ่งนะครับในบริเวณที่สันนิษฐานว่าเป็นเมืองเก่าของอาณาจักรศรีจนาสะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น
สันนิษฐานว่าโอเค ศรีจนาสะ ศรีจนาสามก็ชื่อภาษาไทยอยู่แล้ว พวกกาญจนาศรีจนา
จารึกเมืองเสมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นจารึกที่
อ่ะจารึกเมืองเสมาอ่ะมาดูกันแล้วไงอ่ะ ผมไม่รู้เขาจะพูดอะไร จะตีให้เป็นเขมรทั้งประเทศก็เอาผมก็จะตีให้เป็นสยามทั้งประเทศด้วยหลักฐานน่ะ เนี่ยเห็นยังรอยจิกมันน่ะ นะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็จะจบแล้วเพื่อนๆอดทนอีกนิดนึง นะ เดี๋ยวผมก็เหนื่อยๆแล้วก็พักผ่อน เนี่ยมันมีสัดส่วนบังคับพิมพ์สยามปรากฏอยู่ให้เราเห็นตลอดแนวเลยนะ ตำแหน่งมันอะ ตำแหน่งมันอะมันจะมีการรองรับตลอดเลยนะ อยู่ตรงนี้เนี่ยดูดูเส้นรับเส้นแบ่งเส้นหนีเส้นวางเส้น เนี่ยตัวหนึ่งนะแล้วก็อยู่นี่ตัวหนึ่ง นะหนีกันอยู่ตรงนี้แหละเยอะ เต็มไปหมดเลยนะ อยู่กันตรงนี้เต็มเป็นเป็นขบวนเลยที่ผมเห็นน่ะ นะไล่ลงมาไล่ลงมาไล่ลงมา นั่นน่ะข้างบนก็มีนะข้างบนก็ไม่ใช่ไม่มีนั่นน่ะเห็นไหม เนี่ยพวกรอยจิกรอยหยักรอยอะไรนั่นน่ะอยู่ข้างบนนั่นก็มีนั่นน่ะ พอดีไหม พอดีนะ ไล่ไปหมดเลยนี่ก็ตีโค้งอยู่ ตัวนี้หงายท้องอยู่นะไล่จิกไล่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 ลงมาลูกตรงลูกตุ้มเนี่ยก็มีเนี่ยลูกตุ้ม ลูกตุ้มเขา ลองใครที่นั่นก็ลองไปจับจับดู เอาว่าไป
น่าจะเกี่ยวข้องกับอาณาจักรศรีจนาสะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม
โดยเฉพาะใน
มันคาดเดากันหมดเลยอ่ะน่าจะน่าจะแต่ไม่มีใครเห็นสยามไง ไม่มีใครเห็นสยามจริงๆนะเนี่ย ลูกตุ้มอยู่นี่เลยเนี่ยเห็นไหมลูกตุ้มมาอยู่นี่เลยเนี่ยถ้าเราเราทำอย่างเงี้ยเราจะเห็นเลยมันมีลูกตุ้มอยู่เนี่ย ส่วนของลูกตุ้มอยู่ตรงนี้แหละมันมันอยู่ตรงไหนไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมไอ้ไอ้ด้านนอกเนี่ยไอ้ด้านนอกเนี่ยเราก็จะเห็นมันมีเส้นอยู่นะมันจะมีเส้นด้านนอกแต่ไอ้ตรงนี้มันก็มีด้านในเห็นไหมมันรับกันอยู่เนี่ย มันมันรับกันอยู่มันรับลูกตุ้มกันอยู่เห็นไหมนั่นน่ะ แค่มองเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีลูกตุ้มรับกันอยู่นั่นน่ะ นะลักษณะของการเป็นตุ้มของมันน่ะเนี่ย เป็นตุ้มของมันแล้วมันรับเส้นทั้งหมดเลย รับผิดชอบเส้นนี้ทั้งหมด รวมทั้งเงาข้างหลัง นี่มันพวกสยามสร้างไว้ตัวอักษรนี้เป็นตัวอักษรสยามพวกสยามมันไม่เกี่ยวกับอักขระอะไรวิธีแล้วแต่เรื่องอักขระวิธีมันเขียนได้มันก็เปลี่ยนแปลงได้ก็ไปเก่งไปเก่งเรื่องอักษรไปถูกไหม เออแต่ไม่ได้ดูภาพรวมมาแล้วใครเป็นกษัตริย์ศรีจนาสา เออก็พระเจ้าภวะวรมันชัยวรมันพวกนี้เป็นกษัตริย์ เพราะศรีจนาสามันก็เป็นพวกเมืองนะ มันก็เป็นแค่เมืองก็เป็นแค่เมืองเนี่ยตลอดแนวเนี่ยเส้นที่มันเป็น ทิ้งลูกตุ้มเอาไว้นี่ก็ทิ้งเห็นไหม เนี่ยทิ้งลูกตุ้มลูกนี้ให้เราอยู่เนี่ยทำไมมันจะไม่ใช่ ผมอะผมอะนำพิสูจน์ได้นะ โอเคประประมาณประมาณแบบนี้มันจะทิ้งลูกตุ้มตรงนี้ไว้ให้เราอยู่ เดี๋ยวก่อนนะนี่ไงพอดีละ โอเคเส้นนี้มันชนกันได้แล้วเห็นไหม เนี่ยเส้นนี้มันชนกันได้ไอ้ตรงนี้คือปลายลูกตุ้มมันเส้นนี้มันชนกันได้ชนกันได้ ไหมเส้นมันหนีกันให้เนี่ย โค้งกูโค้งด้วยไหมนิดนึงก็เอา เนี่ยลักษณะการขึ้นงานของเขา ดังนั้นเนี่ยมัน มันสำคัญยิ่งกว่าตัวที่จารึกนะ
จังหวัด นครราชสีมาจารึกหลักนี้นะครับก็เขียนเมื่อ ปี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ หรือว่าในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ก็เป็นจารึกที่น่าสนใจ ช่วงแรก
ดูที่พื้นผิวเขาเห็นไหม เห็นไหม จะบิดไปเป็นเขมรได้ยังไงอารยธรรมเหล่านี้มันของสยาม นะมันเป็นพวกสยามสร้างไว้ มันไม่ใช่เขมรไง อ่าเอาว่าไป
เนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าตัวอักษรเนี่ยมีความวิจิตรบรรจงดี นะครับแต่ว่าในช่วงท้ายๆเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมรอยจิกอ่ะ จิกใน ตัวเล็ก เห็นไหมมันเป็นรอยจิกในอ่ะ เนี่ยแล้วดูดูรอยที่มันทิ้งคราบมันอ่ะ เห็นไหมรอยมันทิ้งคราบมันอ่ะ เออประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย นี่แหละประมาณนี้แหละ มันทิ้งโค้งคาบมันอยู่เห็นไหม อ่ะแล้วไงว่าไป ไอไอไอหินก้อนเนี้ยมันเป็นสยามแน่
ก็จะเริ่มเป็นตัวอักษรที่เรียกว่าตัวอักษรวัก
ไม่เป็นไรเขาจะว่าอะไรเราไม่ว่ากันเห็นลูกตุ้มไหมลูกตุ้ม ลูกตุ้มลูกตุ้มอยู่ตรงนี้นะ เอ๊ะลูกตุ้มอยู่ ประมาณตรงนี้ก็ได้ ก่อนนะ โอเคไม่เป็นไรดูรอยแยกของหินมันน่ะ ดูสัดส่วนการแยกของหินมันน่ะ ตรงนี้ตรงนี้ โอเคเห็นไหมดูดูดูการแยกของหินมันเนี่ย มันตรงกี่เปอร์เซ็นต์ ไอ้ตรงนั้นมันบินการบินหายมันไม่เป็นไร ตายแล้ว เห็นยัง มันเป็นพวกเดียวกันหมดเลยจารึกนี้ก็จะจารึกอะไรกันแล้วแต่แต่มันเป็นพวกสยาม นะ เนี่ยตุ้มมันเนี่ยมองเห็นตุ้มอ่ะแล้วก็เอาตุ้มไปใส่ เนี่ยตุ้มมันอยู่ตรงเนี้ย เราลองเอาตุ้มไปใส่ดูที่มันจะแยกตรงไหน เห็นยัง พอดีเลย เลี้ยวหมดเลยเห็นไหมรอยแตกของมันน่ะ คุณคิดว่าบังเอิญเนี่ยผมถืออยู่ตัวเดียวเนี่ย ดังนั้นเนี่ยไอสิ่งที่มันเป็นโครงสร้างของหินอันเนี้ยมันเป็นสยาม นะมันเป็นพวกสยาม สยามทั้งนั้นแหละเนี่ยแม้แต่รอยที่มันหายไปเนี่ย แล้วมันจะไปเป็นไอ้พวกแหม น่าโมโห พอดีไหมไอ้ลายที่มันประต่อกันเนี่ย ดูซิว่าจะว่ายังไงไงดูซิว่าเขาจะเอายังไง รอยจิกไหมเนี่ย จิกโค้งนี่นี่นี่เห็นป่ะรอยหัวมันเลยนะใช่ไหม ตัวเดียวกันปะล่ะ เนี่ย ใช่มันไหม โอ้ เห็นไหมหนีก็หนีให้นั่นน่ะ แล้วก็มองนี่นี่พายนี่หนีไปหมดเลย แม้พาเส้นไอ้นี่หนีไปด้วย เห็นยัง พาเส้นไอ้นี่หนีไปด้วย ตายตายแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะเห็นไหมมันมีอยู่จริงของมันนั่นนะ สยามเขาล้ำลึกกว่านี้นะเขาไม่มาให้นั่งอธิบายแบบนี้หรอกนะ เสียเวลา
จากจารึกหลักนี้เนี่ยที่มีศักราชบอกเราก็สามารถที่จะสังเกตพัฒนาการของอักขระวิธีที่ปรากฏในจารึกได้นะครับคือตัวอักษรเมื่อต่อสระอิสระอีที่เป็นสระอยู่ด้านบนเนี่ย ก็จะเชื่อมกับศพยังไม่ลอยขึ้นเหนือ นะครับพอจะต่อกับศพเนี่ยก็จะตัดศพออกแล้วก็ต่อเป็นสระอิสระอีเลย
อ่ะเดี๋ยว อ่ะเราจบตรงนี้ดีกว่าเพราะว่ามันดึกแล้วนาทีที่สิบสอง สิบเก้า นะมันเหลืออยู่อีกสิบสี่นาทีก็คงพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็น่าจะจบ วิวัฒนาการของอะไรเนี่ย ของยอหญิงนะโอเคพรุ่งนี้เรามานั่งนั่งฟังวิวัฒนาการของยอหญิงเนี่ยนะเราเราค้างกันตรงนี้ไปมันดึกๆแล้ว นะลำดึกเกรงใจเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานมีการทำกันอยู่ แต่ก็อย่างที่บอกอะใช้วิจารณญาณในการฟังแล้วก็ฟังคำอธิบายผม การปฏิปต่อเรื่องราวที่มันขาดหายไปจากระบบนะ ส่วนเรื่องไอ้เนี่ยมันไม่ขึ้นไง ไอ้คอมเมนต์เนี่ย ยังไงก็ใครรู้ก็ช่วยตอบอันนี้เลยนะอย่าตามเมา เป็นความจริงไหมครับครู อ๋ออันนี้ตอบไปแล้วนะ ผมไม่เห็นผมต้องขออภัยนะถ้ามีคำถามผมไม่เห็น นะก็อยากตอบหรอกเราจะได้รู้ว่าเราจะได้สื่อสารกันสองทางไงแต่สำหรับไอ้ฟีเจอร์ตัวนี้เขาก็ปิดอยู่นะเขาให้เรารับฟังอย่างเดียว กรอกใส่หัวเราอย่างเดียวนะมึงไม่ต้องถามหรือมึงไม่ต้องฉุกคิดอะไรหรือฉุกคิดมึงก็เก็บไปคิดเอาเอง ไม่ได้ให้ความรู้เรื่องที่ เราจะไปถามเขาได้แล้วถามบางทีก็ไม่ตอบ เออ ไม่ยอมตอบ เราก็ไม่ค่อยเข้าใจเขาแต่อย่างผมเนี่ยโอ้ยผมอยากให้ถามถามมาดิเออ ผมอยากให้ผู้ผู้ผู้ชมอ่ะมันมีส่วนร่วมกับเรานะ เราจะได้เออมั่นใจได้ว่าเออโอเคนะ ว่าเรา ตอบได้ตอบตามความจริงได้อธิบายข้อเท็จจริงได้ไอ้อย่างเงี้ยผมว่าการเป็น คนให้ความรู้มันต้องมีความสง่างามของความรู้นะไม่ใช่แม่งคาดเดากันทั้งระบบ แล้วก็ไปเชื่ออะไรหนึ่งตั้งตั้งธงเอาไว้แล้วก็อะไรแม่งก็ยัดเข้าไปในธงตั้งเขมรไว้ก็ยัดเข้าไปในเขมรเฮ้ยมันไม่ใช่หรอกนะ ส่วนอื่นมันมีข้อย้อนแย้งเยอะ แล้วก็ไปดูความต่างเห็นไหมไปดูความต่างแล้วก็ไปกำหนดความต่างมึงเรียนจนตายกันก็ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องหรอกนะ หาหาสยามไม่เจอนึกออกปะ เออชื่อกษัตริย์ยังเป็นสยามก็ตีไปเป็นเขมรหมดทำได้ลงคอนะ เฮ้ยเขาทำกันได้ลงคอนะ ดังนั้นเนี่ยคนที่ฟังผมอยู่เนี่ย ค้นหาความจริงให้เจอนะแล้วก็จงใช้ความจริงให้ถูกต้อง เราจะได้เจอสยามกลับมานะ สำหรับผมเดี๋ยวนำพิสูจน์ได้เรื่อยๆนะ เออโอเคคืนนี้ก็ดึกมากแล้ว นะขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังรับชมกันอยู่ ก็รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆสมชายน้อยสาครขอยุติรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับคืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ